ถึงแล้ว First time landing in สุราษฎร์ธานี สวยมากสุราษฎร์ครับผม
นี่เราก็ได้มาจอดรถอยู่ที่ท่าเรือซีทรานอันนี้ขับรถมาจากสนามบินสุราษฎร์ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งขับมาเช่ารถ วันนี้ขับมาด้าสองนะครับ เรื่องก็มีเรื่องแบบว่าให้สนุกสนาน อันนี้อันใหม่นะ อันที่เอามาด้วยแต่บ้านเนี่ยหาย
อ่า
in the middle of สนามบิน somehow somewhere ไม่รู้เลย จริงๆอ่ะที่สนามบินเขาประกาศของหายเยอะมากนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาประกาศอันเนี้ยตอนไหน มันมีแบบหมวก
ไม่เรามารู้ตัวตอนอยู่บนเครื่องบินตอนจะใช้แล้วก็แบบอ้าวหมอนหมอนหาย
เออ ไม่แต่คือแบบทุกอย่างที่หายในในในแถวเกตอ่ะ คือเขาประกาศนะ
ใช่
วันนี้มีประกาศหมวกแก๊ป
แผ่นรองเมาส์
แผ่นรองเมาส์ยังประกาศ แต่อันเนี้ยไม่ได้ประกาศหรอ หรือประกาศแต่ไม่ได้ยิน
ไม่เราอาจจะเดินอยู่ เราก็เลยแบบ
เป็นไปได้ไม่ได้
ไม่ได้ฟัง
อันนี้ก็เลยอันใหม่
อืม
เพราะว่า
เจ็ดสิบเก้าบาท
เพราะว่าอันที่เอามา หายตั้งแต่ดอนเมือง ตลก งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าที่สมุยจะเป็นยังไง รอข้ามไปอีกชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Moonrise นะฮะ คุณไอเขาจองโต๊ะเอาไว้ วิวดีมากนี่ฮะริมชายหาดนะ เท้าอยู่บนทราย ร่างกายก็ผ่อนคลายตามเสียงคลื่น และอาหารนะฮะ ผมก็ห่างไกลจากโครงการหอยนางรมมานาน แต่ว่ามาถึงสุราษฎร์ก็ต้องนี่ฮะ หอยนางรมสุราษฎร์ สั่งมาหนึ่งตัว <laughs> ไม่รู้จะกินได้ไหม ไม่ได้กินมานานมากเลย แล้วมันก็ดูสด แล้วใหญ่มากเลย เดี๋ยวต้องลอง กินซะหน่อยนะครับ อันนี้ทีเด็ดคือใส่ไปเลยให้หมดนะครับ นี่
โอ้ my gosh
<laughs> เฮาลา เฮาลา เอาละ โอ้โหมันต้องใหญ่มากแน่เลยอ่ะ แล้วมัน อื้อหือ กลัว ตัวเองยังกลัวเลย
ไม่ไหวบอกไหว
อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เป็นไงอ่ะ
หอยมันไม่คาวเลยแต่สำลักพริก ถือว่าอร่อยหอยนางรมสุราษฎร์ก็คือ ควรลอง
Good morning วันนี้มีแดดแล้ว
The long night. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading.
Brought you by Red Baron Cruise.
มองกล้องแล้วครับ น้องน้องอยู่ประจำบูธ
Another season we leave behind.
ค่ะ
Another story that's got me
ล้างเลย
Got only you on my mind. I couldn't face what I couldn't find. Just need to know I need peace of mind. Where are you now? Even though I won't believe it, the truth is a light we are healing. Even though words are deceiving, you move on. 'Cause every time I try, yeah, every time I dream, there's always this big part of me wanna believe in what I see. If you can make me smile, if only for a while. There's always this big part of me wanna believe in what I see, believe in you and me. I'm all alone down this steady road, just full of thoughts about to explode. Facing the night. Even though I won't believe it, the truth is the light we are healing. Even though words are deceiving, you move on.